ก็คือเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเกี่ยวกับแม่ค้าออนไลน์นี่แหละค่ะนะคะระหว่างสาวเส้นด้ายนะคะสอดอเส้นด้ายนี่แหละคุณผู้ชมคะแต่ทีนี้ค่ะ
อืม นะ
มันเกิดเหตุเกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เพจของคุณพิมรี่พายต้องบอกว่าคนนี้ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนะคะคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าคอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์หรือว่าการขายของนี่ดีมากคนดูเนี่ยโอ้โหนะคะจำนวนยอดวิวเข้าดูนี่คือเป็นล้านเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งต้องบอกนะคะว่าล่าสุดเนี่ยมันเกิดเหตุประเด็นที่แบบว่าทางเพจของคุณพิมรี่พายเนี่ยเขากำลังขายของอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็มันเกิดประเด็นที่มันมี account หนึ่งเนี่ยกดตัว D ขึ้นมานะคะหลังจากนั้นทำให้คนที่รับชมนะคะ
ค่ะ
อยู่ในไลฟ์นั้นอยู่เนี่ยต่างกดตัว D ขึ้นมารัวๆๆๆๆๆเลย พอเห็นลูกค้ากดก็ไม่รู้ว่าเฮ้ย D คืออะไร
อืม
ลูกค้าพิมพ์ตาม D เป็นอุปทานหมู่กันเลย กลายเป็นว่าลูกค้าก็ไม่สามารถ ซี เอฟ สินค้าได้ เพราะว่าตัว
อ้าว
D เนี่ยมันเป็นตัว D ไปหมด
อืม
ลูกค้าก็เลยเป็นเหยื่อของบอทแฮกเกอร์ค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ค่ะประเด็นก็มีอยู่ว่าภายหลังจบไลฟ์ของพิมรี่พายปรากฏว่าหลายคนเนี่ยก็โยงเรื่องดังกล่าวไปถึงเน็ตไอดอลสาวคนดังอย่างสอดอหรือว่าเส้นด้ายนั่นแหละทำเอาเจ้าตัวหัวร้อนค่ะถึงกับต้องออกมาโพสต์เลยนะคะเธอก็โพสต์ประมาณว่าเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆเสียเงินหนึ่งล้าน กินยานอนหลับตื่นมาเจอดราม่าตลกดีอีกแล้ว
อืม อืม
แฮชแท็กพิมรี่พายแฮกหลังบ้านแฮชแท็กโยงสอดอแฮกเกอร์อยากทำบุญใหญ่ ดวงตกจัดเห็นดราม่าแต่เรื่องเหนื่อยแทนตัว กระทั่งล่าสุดนะคะก็ต้องบอกว่าเส้นด้ายเนี่ยได้ไลฟ์ขายของผ่าน
อืม
Facebook นะคะพร้อมเคลียร์ประเด็นดังกล่าว เธอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพิมรี่พายไม่ได้พูดถึงเส้นด้ายด้วยนะเขาบอกว่าระบบมันโดนแฮกแล้วขึ้นเป็นตัว D แต่กลับมีคนเนี่ยไปโยงเองว่า D เนี่ยคือเส้นด้ายแน่นอนบางก็ว่า
อืม
D เนี่ยคือได้แล้วก็มาด่าหมดเลย แค่สตินะแต่สตินะปัญญาในการเปิดคอมพิวเตอร์เนี่ยยังไม่มีเลยจะเอาอะไรไปแฮกเขาพักค่ะ ปัญญาอ่อน ประสาท X นะเขาบอกอย่างนี้นะคะสติเขาบอกอย่างนี้นะคะ
เออ เออ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังโดนดราม่าด้วยนะว่าทำตัวเลียนแบบพิมรี่พายไงหลังๆนะคะ ที่เส้นด้ายเนี่ยเธอบอกว่าจริงๆแล้วเป็นแบบนี้มานานอยู่แล้วนะคะ
อืม
เป็นมาตั้งนานแล้วแหละ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นเส้นด้ายเป็นอินฟลูเอนเซอร์รีวิวสินค้าแต่ตอนนี้เส้นด้ายลุกขึ้นมา
อืม ใช่ เพราะว่าเธอออกมาไลฟ์เพราะงี้เพราะคือช่วงโควิด
ขายแล้ว
สิบเก้ามันทำให้ลูกค้าเนี่ยคือแบบว่าค่าจ้างไม่ไหว
ค่ะ ใช
อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยก็คือค่าจ้างไม่ไหวต้องออกไปทำคลิปหรือคอนเทนต์ต่างๆเขาก็เลยต้องออกมาไลฟ์ทางนี้แทน
่ อืม ค่ะ
นะคะเป็นออนไลน์แทนนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนน้ำเสียงอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
หลายคนก็หาว่าไปเลียนแบบพิมรี่พายอะไรอย่างนี้ไงนะคะเธอก็เลยออกมาเคลียร์ประเด็นนี้บอกว่าคือไม่ใช่เจ้าตัวแน่นอนไม่ได้อยากจะทำตามหรืออะไรไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลยนะจ๊ะ
อ่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมค่ะถ้าสมมุติว่าคนจับโยงอย่างนี้แสดงว่าเราดัง
ก็ใช่ไง
แสดงว่าเราดังเราเทียบชั้นกันละนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าหลับตาเรานึกถึงเจ้าแม่
ใช่ค่ะ
ขายของออนไลน์ คุณนึกถึงใครถ้าไม่ใช่พิมรี่พายถูกไหม
ค่ะ ใช่
อันดับสองเป็นใครล่ะ ถ้าหลับตาแล้วนึกถึงเจ้าแม่ออนไลน์ยังไม่มีถูกไหม
อืม ค่ะ
คนก็เลยโยงเส้นด้ายเข้าไปไงเพราะว่าเส้นด้ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็โด่งดังมากๆกับเพจของเขาไลฟ์ทุกอย่างอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
คือคนก็ให้ความสนใจมากๆมี เอฟ ซี เยอะมากๆเอาเป็นว่าค่ะคุณผู้ชมข่าวแบบนี้เนี่ยนะ
อืม อืม
win-win ดังด้วยกันทั้งคู่แต่อย่าโยงกันไปเยอะบางทีเจ้าตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณพิมรี่พายหรือคุณเส้นด้ายหรือคุณสอดอเนี่ยเขาจะปวดประสาท
เออ เนาะ ใช่นะนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ก็ผ่านไปข่าวนี้อย่าดราม่ากันนะเอามาเคลียร์กันแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ